ฟิโลเดนดรอน ซานาดู กับการจัดสวนในออสเตรเลีย ฟิโลเดนดรอนกอนี้ปลูกใน ปลูกในท่อ เป็นการจัดสวนหย่อม เขาแบ่งพื้นที่ถนนเป็นที่จอด เป็นที่จอดรถ แต่จอดเสียเงินนะคะ จอดจ่ายเงิน บริเวณกลางถนน เขาก็จะจัดโซน จัดสวนหย่อม เล็กๆ สวยงามค่ะ ฟิโลเดนดรอนกอนี้เห็นนานแล้วนะคะ ปีสองปีสามปีแล้วค่ะ เขาก็แตกกอออกเรื่อยๆ ที่สำคัญก็คือ รับแดดเต็มวัน ปลูกกลางแจ้งเลย ไม่มีร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ สังเกตดูใบเขานะคะ ฟิโลเดนดรอนถ้าได้รับ ถ้าได้อยู่ในร่มลำไร ใบเขาจะเขียวเป็นมันวาว แต่ถ้าได้รับแดดแบบนี้ก็จะมีใบเหลืองบ้าง แต่ว่าแดดที่นี่ไม่นานนะคะ เพื่อนๆคะ แดดแรงนะคะ แสบผิวเลยถ้าวันไหนแดดจัด แต่ว่าส่วนมากอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาค่ะ ประมาณนั้น แต่ว่าไม่อย่างมากก็ สี่ห้า ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ ช่วงเช้าก็จะหนาวเย็น อากาศก็จะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถ้าหน้า ถ้า ถ้าหน้าร้อนนะคะ ถ้าบ้านเราก็ไม่ ไม่น่าปลูกกลางแดดนะคะ ฟิโลเดนดรอน เขาเป็นไม้ที่ชอบร่มรำไร นี่มาดูกระถางนี้ ปลูก ปลูกได้รับแดดร่มรำไรอยู่ใต้ต้นเงาร่มไม้ใหญ่ เป็นการจัดสวนที่หน้า หน้า shopping center ของเมืองบูลองกอง แต่ว่าคนละสายพันธุ์กับเมื่อสักครู่นะคะ ถึงจะคนละสายพันธุ์ สายพันธุ์นี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าได้รับแดดก็ใบเหลืองเหมือนกัน เนี่ยนะคะ พอ พอซูมกล้องไปใกล้ๆก็เขียว ใบเขียวเป็นมันวาว ฟิโลเดนดรอน ซานาดูมีหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าแต่ละสายพันธุ์ก็สวยงามแตกต่างกันออกไปเนาะ อันนี้จัดสวนหย่อมข้างบริเวณ ใต้ร่มร่มไม้ ให้ ผู้คน ได้นั่งพักผ่อน นั่งผ่อนคลาย อยู่ใกล้ๆกันกับสวนสาธารณะ ฟิโลเดนดรอน ซานาดู เป็นไม้ประดับที่นิยมปลูก ทั้งลง ลงในกระถางแล้วก็วางประดับใน ในอาคารตามห้างตาม ประดับในที่ต่างๆในอาคาร ที่นี่นะคะนิยมมาก นิยมมากๆเลยค่ะ แล้วก็พวก ต้นวาสนาพวกต้นจังประมาณนั้นค่ะ ทีนี้ที่เห็นปลูกนะคะ ฟิโลเดนดรอน ถ้าปลูกลงดินก็จะปลูกแบบใต้ คือมีร่มเงา แต่ว่านิยมปลูกกอใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ มีไม้ประดับหลายชนิดที่ ที่ออสเตรเลียก็นิยมปลูกประดับเหมือนบ้านเรา ส่วนมากก็จะปลูกเป็นกอใหญ่ๆ แบบที่เห็น อยู่บ้านเราฟิโลเดนดรอนรุ่นนี้เลี้ยงแบบ ปลูกในกระถางแล้วก็ ให้ปุ๋ยคอกนะคะ ไม้ประดับพวกโชว์ใบนี่อย่างชอบเลยนะคะ ให้ปุ๋ยคอกแล้วก็ รดน้ำก็จะใช้น้ำซาวข้าวเนาะผสมกับ เปลือกไข่บด ผงชูรส ที่ที่บ้านเรานะ เครื่องดื่มบำรุงกำลังแล้วก็ยาคู แล้วก็มีไข่สดด้วย ตีผสมลงไปบางทีก็ใส่นมสดเข้าไปด้วย ได้ครบเลยนะคะ ถ้าได้ ถ้าได้สิ่งที่ <laughs> น้ำรดที่รุ่นนี้พูดมานี่อย่างงามเลยนะคะ ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ ชอบทุกทุกทุกอย่างเลยนะคะ ฟิโลเดนดรอนเป็นไม้ประดับที่ดูแลง่าย ให้น้ำเพียงอาทิตย์ละสองครั้งก็ ก็เพียงพอ เพียงแต่ว่าระวังไม่ให้น้ำขัง ดินร่วนซุย ถ้าอยากให้ใบเขียวสวยเงาแบบนี้ก็ ถ้าปลูกในกระถางก็ วางประดับในอาคารหรือวางในที่ร่มรำไร แต่ว่าเป็นไม้ที่ทนนะคะ ถึงจะ ถึงจะใบเหลืองก็ ก็ไม่ตายค่ะ ปลูกขยายพันธุ์ด้วยการตัด แยกกอ ตัดลำต้นไปปักชำไปปลูก ปลูกขยายพันธุ์ง่ายๆค่ะ ปลูกกอใหญ่ๆแบบนี้สวยงามเลยนะคะ อย่าง อย่าง อย่างเด่นเลย อย่าง อย่างเด่น อย่างแบบโชว์แบบ โอ้โห เห็นแล้วว้าวเลยนะคะ กอใหญ่ๆก็เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกประดับทั้งในอาคารและก็การจัดสวนข้างนอก เหมือนบ้านเราค่ะ แต่ว่าที่เห็นส่วนมากก็จะปลูกเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้ ก็สวยงามดีนำภาพสวยๆ การจัดสวนหย่อมมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า